สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นเลื่อนให้นะครับ แต่ก่อนคลิปแล้ว หนึ่งถึงสิบ ใช่ไหมครับพฤศจิกายน แต่วันนี้ลด เพิ่มให้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันที่ สิบห้า เป็นวัน deadline ถามว่าทำไมถึงเลื่อน เพราะว่า อของคุณเป็นราศีต้นๆเนาะมันจะเกินก็เลยหมายถึงได้สองรอบนะครับแต่รอบสองจะแป๊บเดียวเนาะแต่ผมจะขยายให้ให้คุณเนี่ยมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือให้ราศีท้ายๆอ่ะเขาได้บ้างอะเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยจะสิบวันสิบวันตลอดคนข้างหลังเขาจะได้แค่ครั้งเดียวไงอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ว่างนะครับก็เอาเป็นว่าให้ตั้งนานมากเลยดังนั้นเนี่ยก็น่าจะทันกันถ้าใครพูดว่าไม่ทันแปลว่า ไม่ได้เองอะนะครับอะไรประมาณนี้โอเคทีนี้เรามาดูกันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกรรมในด้านดีในดวงชะตาคำว่ากรรมในด้านดีอ่ะผมจะเขียนว่าภพเรือนที่ดีนะครับแล้วก็มันจะหมายถึงเรื่องราวก็ได้นะครับที่ดีๆในดวงชะตาที่คุณควรรู้แต่ว่าถ้าเผื่อยังไม่ได้ก็ให้แก้ไขมันซะจะได้ได้นะนะครับสำหรับคนราศีสิงห์นะคะสิงห์เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูกันที่ราศีสิงห์อยู่ทางทิศใต้ด้านซ้ายมือนะครับตนุราศีสิงห์ทางทิศเฉียงเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่โลโก้ก่อนหรือ symbol นะครับประจำราศีก็คือสิงโตนะครับ สิงตัวนี้ไม่ใช่สิงแบบ คุณเห็นน้ำดื่มสิงไหม อันนั้นไม่ได้โฆษณานะแต่หมายถึงว่าน้ำดื่มสิงเนี่ยมันจะเป็นสิงของป่าหิมพานต์ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือสิงโตสิ่งที่ มีอยู่จริงนะครับแต่สิงตัวนั้นน่ะไม่มีอยู่จริงเพราะว่ามันเป็น วรรณคดีเนาะแต่อันนี้คือความจริงคือสิงโตสิงโตยังเป็นสัตว์แอฟริกานะครับไม่ได้สัตว์ทั่วไปนะมันอยู่ในเขตทะเลทรายเขตร้อนอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้สิงโตอ่ะ มันคือราศีสิงห์เนี่ยหมายถึงสิงโตที่เป็นผู้นำนะครับไม่ได้สิงโตตัวอื่นแล้วก็เป็นสิงโตตัวผู้ด้วยไม่ใช่ตัวเมียเพราะพวกราศีสิงห์คือผู้นำราศี สิงห์จึงไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นตัวเมียสิงตัวเมียจะไม่มีแผงคอเนาะจะแบบเรียบๆนี่ครับแต่เป็นสิ่งปกตินี่แหละแต่แค่เรียบๆไม่ไม่มีแผงคอนะครับ มันหมายความว่า เหมือนกษัตริย์สมัยก่อนนะอย่างเช่นอียิปต์โบราณนะครับผู้ชายจะแต่งมากกว่าผู้หญิงเนาะก็คือพูดง่ายๆว่า มีหมวกมี ไม้คทามาสองอันอะไรเงี้ยครับเอาไว้ไขว้กัน ตรงหน้าอกอะไรเงี้ยครับจะมีการแต่งกายที่มากกว่าผู้หญิงแต่ก็เปลือยมากกว่าผู้หญิงด้วยเพราะว่าผู้ชายถอดเสื้อเนาะอะไรเงี้ยครับอ่ะนั่นแหละให้รู้ว่า คนปกติโบราณเนี่ยผู้ชายแต่งกว่ามากกว่าผู้หญิงไม่ใช่อย่างผู้ชายทาหน้าทาปากอะไรเงี้ยครับ เขียนคิ้วสมัยก่อนเนาะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้ทำไง ถ้าเป็นกษัตริย์นะดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า ผู้ สิงห์ตัวผู้นะครับเป็นสิงห์ตัวผู้เพราะหมายถึงผู้นำ ราศีสิงห์เนี่ยเกิดมาเป็นผู้นำเกิดมาโดดเด่นเกิดมามี อีโก้มากนะครับคนราศีสิงห์เนี่ย อาจารย์ลักษณ์เคยบอกว่า คือใครชอบไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องว่าเนาะเพราะว่าผมเคยพูดแล้วมีคนบอกว่าไม่ชอบคือไม่ได้ศรัทธาท่านอะไรเงี้ยคือมันคนละเรื่องนะครับเพราะวิชาคือวิชาแต่ว่า เพราะผมเนี่ยต้องพูดความจริงว่าผมเนี่ยเข้ามาได้โดยอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนที่ เปลี่ยนความคิดผมอะปกติผมบอกว่าโหราศาสตร์คือไสยศาสตร์สมัยก่อนมันลึกลับไงเมื่อห้าปีที่แล้วอะครับเป็นยุคที่ คนมาทำได้ไม่เยอะเลยครับอ่าตอนนั้นเนี่ยมีพี่ผมแบบ เคยได้ยิน YouTube ให้รายได้เนี่ยพี่ผมก็มาช่วงแรกๆเลยนะครับแต่ว่าผมมากลางๆเนาะก็คือประมาณห่างพี่สองปีครับ ดังนั้นเนี่ยรายได้ YouTube เพิ่งมาตอนนั้นน่ะ พี่ผมมาทำช่วงแรกๆผมทำมาห่างจากพี่สองปีนะครับประมาณนั้น ก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยมีคนทำมากนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้ อาจารย์ลักษณ์จึงเป็นคนเปลี่ยนความคิดของผมว่าเอามันมาจากดวงดาวตอนแรกเราไม่รู้ไงว่า โหราศาสตร์คือดวงดาวเข้าใจปะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็ว่าโอ้ยหมอดูพวกเนี้ยเหมือนกับพวกเล่นของอะไรประมาณเนี้ยครับคือแบบ เหมือนอาจารย์ที่เป็นพวกร่างทรงอะครับในแนวนั้นแหละเราจะเข้าใจว่าประมาณนั้นแต่ตามจริงมันคนละเรื่องเลยเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาหมายถึงเรียนสืบต่อกันได้แต่เพราะอวิชาพวกนั้นน่ะมันจะหมายถึง ถามว่าสืบทอดได้ไหมก็สืบทอดได้แต่มันไม่มีความ ชัดเจนนะครับมันแปลไม่ได้อะ พวกเวทมนต์คาถาดำมนต์ดำพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่ หาที่มาไม่ได้เขาจึงเรียกว่าไสยศาสตร์เนี่ยครับอ่า หรืออวิชาเนาะอะมีคำว่าอะแปลว่าไม่มีที่มานะครับแต่ของเราเป็นวิชาของเขาเป็นอวิชานะครับ มันต่างกันตรงนี้นะครับวิชาแปลว่าหมายถึงการกระจ่างแจ้งอะไรประมาณนี้สามารถรู้ได้รู้ทันกันเอ่อเข้าใจเหมือนกันอะไรประมาณนี้มีกฎเหมือนกันอย่างเงี้ย โหราศาสตร์เนี่ยไม่ได้เข้าไปบรรจุในวิชา ต่างๆเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นเยอะครับถ้ามันตายตัวมันมันคงได้ไปเรียนกันแล้วอะเข้าใจไหมครับ แต่ก็มีอยู่อะไรนะลาดกระบังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเคยได้ยินข่าวเมื่อนานมาแล้วเนาะก็คือเปิดวิชาสอนโหราศาสตร์ด้วยประมาณนี้โอเคทีนี้สิงห์เป็นผู้นำจะมีอีโก้มากมีความ สูงสักนะครับในตัวเนาะก็คือพูดง่ายๆว่ามองดูแล้วเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อเรียกสูงศักดิ์นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ คือพูดง่ายว่าหน้านี่เชิดสิบองศาตลอดเวลาไม่ไม่มองคนเขาอยู่ข้างล่างนะครับคนราศีสิงห์เป็นคนที่เขาเรียกว่าไว้ตัวเป็นคนที่แบบ แต่งตัวต้องดูดีต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น เยอะนะครับเป็นคนเยอะนิดนึงนะครับแต่คนราศีสิงห์ไม่ได้หมายถึงจะเป็นผู้นำกันทุกคนหรอกแต่หมายถึงเป็นคนโดดเด่นคือยังไงก็ต้องโดดเด่นนะครับเป็นคนที่ดูแล้วมีอำนาจในตัวอย่างเงี้ยครับแต่ว่าการเป็นผู้นำหรือไม่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งทุกคนจะเป็นผู้นำเพราะดาวอาทิตย์ในดวงชะตาของคุณหรือดาวตนุรักษ์นี่แหละ หรือดาวประจำตัวก็ได้นะครับ มันอับแสงหรือมัน เป็นนิดเป็นประหรือไปเป็นประเป็นนิดในระวังอะไรประมาณนี้ครับมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่โดดเด่นมากเกินไป แต่การที่ไม่โดดเด่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ามันแค่ไม่ดีเรื่องการที่เราไม่มีภาวะเป็นผู้นำก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่านอกนั้นคือดีเพราะการมีอีโก้มากเป็นอะไรที่ห่างไกลจากคนอื่นเข้าใจไหมครับมันเหมือนกับข่มคนอื่นโดยไม่รู้ตัวหลายคนอย่าปฏิเสธว่าไม่อาจารย์หนูไม่เคยข่มใครไม่ไม่ใช่ผมหมายความว่าคุณอาจจะแสดงออกโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าสิ่งคือผู้นำผู้นำต้องต้องชี้ต้องบอกคนอื่นต้องสั่งคนอื่นมันคล้ายๆกับใช้อำนาจนั่นแหละครับประมาณนี้แต่ว่าต้องใช้อำนาจให้เป็น เพราะผู้นำบางคนเนี่ยอย่างตอนนี้กำลังรบกันใช่ไหมก็คือ กลุ่มฮามาสกับกลุ่มอิสราเอลใช่ไหมครับ เราจะเปรียบเทียบตรงนี้แหละว่าผู้นำเนี่ยเป็นคนชี้เป็นชี้ตายของคน ที่เป็นลูกน้องหรือเขาเรียกว่าประชาชนก็ได้ผู้นำเนี่ยอย่างฮามาสนะครับเป็นผู้นำที่แบบมาตีก่อนใช่ไหมมามาทำก่อนหมายถึงรอบนี้นะรอบนี้ก็คือก่อนจะเป็นสงครามใหญ่เนี่ยก็คือ ฮามาสกลุ่มฮามาสเนี่ยมาทำ ก่อเรื่องก็เลยทำให้อิสราเอลนั้นยิงตอบโต้อะไรแบบนี้ทำให้ตัวเองป้องกันตัวเองเนาะ ทีนี้มันก็ลุกลามใหญ่โตจนแบบเออ อิสราเอลก็เลยยำเละเลยนะครับ พื้นที่ของตัวเองก็แบบราบเป็นหน้ากองอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็สมควรนะเนาะตอนแรกเนี่ยสงสารอยู่นะว่าแบบเขาโดนกระทำโดนแบบประเทศใหญ่กว่าแบบทำร้ายอย่างเงี้ยแต่พอคิดไปคิดมาอืมสมควรแล้วล่ะเพราะว่าจับตัวประกันเป็นคนไทยฆ่าคนไทยไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับคือมันสมควรจะโดนนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วยังจะไม่หยุดด้วยนะ ก็ยังจะทำต่อไปอะไรเงี้ยผมก็เลยว่า เออก็พอกันนั่นแหละอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยผู้นำเป็นคนอย่างญี่ปุ่นนะครับโดนมาก่อนแล้วคืออิสราเอลเขาแพ้ไม่ได้นะทำไมทำทำไมเขาถึงไม่ยอมหยุดบอมสักทีเพราะว่าถ้าเขาแพ้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีกฎของสงครามอยู่ว่าใครแพ้จะต้องโดนยึดทหารแปลว่าประเทศนี้เนี่ยจะล้าหลังไปเลยครับเหมือนประเทศญี่ปุ่นที่แต่ก่อนมันล้าหลังไปก่อนแล้วค่อยมาเป็นเอ่อที่เป็นเทคโนโลยีทีหลังนะครับ ถ้าใครได้รู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่เป็นฐานทัพมาครับตอนนั้นเนี่ยเราก็จะรู้กันใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือว่าไงใครแพ้ต้องโดนปรับด้วยนะปรับมหาศาลคือพูดง่ายว่าประเทศพังอะครับเพราะว่าพังจาก เงินที่เอาไปอุดหนุนเกี่ยวข้องกับการตีกันเนี่ยด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็โดนยึดอำนาจทหารปรับเงินมหาศาลและเป็นประเทศที่ล้าหลังไปเลยเพราะว่าต้องฟื้นฟูนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะจบนะครับดังนั้นเนี่ยผู้นำสำคัญที่สุดนะครับ มาอยู่ที่ผู้นำไงถ้าคุณเนี่ยคือผู้นำถ้าไปในทางดีมันก็ดีไปทางร้ายมันก็ร้ายแล้วแต่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโจรนะครับ มันได้ทั้งสองนะครับ โอเคประมาณนี้ทีนี้นับไปจากตัวเองสี่ราศีเข้าเรื่องแล้วนะ จบที่โลโก้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เป็นภพพันธุตามจริงผมว่าไม่ได้เอาอันนี้นะแต่ว่าผมว่ามันสำคัญ คุณรู้ไหมว่าสำคัญยังไง พันธุคือพันธุกรรมเห็นไหมครับพันธุต่อคำว่ากรรมเข้าไปกรรมหมายถึง เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมะเห็นไหมครับกรรมะคือปัจจุบันหมายถึงเราคลอดออกมาจากท้องแม่ของเราพ่อเราเป็นผู้ให้กำเนิดเราอะไรเงี้ยครับนั่นก็คือคำว่ากรรมะหมายถึงเราคลอดออกมาแล้วเรา เราโตแล้วนะครับอะไรประมาณเนี้ย คือการคลอดมันหมายความว่าคนที่แท้งกับคนที่คลอดแล้วรอดเข้าใจไหมครับเราพูดถึงสองกรณีนี้ ในทางกฎหมายเขาจะบอกว่า คือลืมตาอ้าปากแล้วมีชีวิตหายใจเฮือกแรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคนตามนิติบัญญัติของกลุ่มที่เป็น ทนายอะไรที่พวกนี้ครับผมเคยเรียนนะแต่ว่าจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าเรียนเมื่อตอนปีสองครับอืม ผมจบมาสิบปีแล้ว สิบ สิบห้าปีได้แล้วมั้งอ่าจบประมาณสิบห้าปีได้แล้วดังนั้นเนี่ย เอ่อผมเรียนแต่ปีสองอ่ะคุณคิดดูประมาณสิบสี่ปีโดยประมาณนะอ่าจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะประมาณสิบสี่ปีที่แล้วอะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า จำไม่ค่อยได้แต่ว่าอ่าลืมตา หายใจ มีชีวิตดำรงอยู่รอดก็เนี่ยเขาเรียกว่าบุคคลคือหนึ่งหนึ่งชีวิตที่เป็นประชากรไทยเนาะอะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็นทางกฎหมายเขาจะพูดไว้บรรยายว่ายาวมากเลยครับคืออาจารย์ท่านบอกว่าห้ามผิดแม้แต่คำเดียวแล้วเราก็สามารถตีความคำแต่ละคำได้ด้วยคือแบบโอ้โห คือต้องจำทุกประโยคอะครับทุกหมายถึง ได้ทั้งประโยคอะครับอะไรประมาณนี้อืม คือเป็นวิชาที่ยากมากจริงๆยิ่งใครความจำไม่ดีเหมือนผมเนี่ยเป็นเป็นไทรอยด์อยู่เนาะมันความจำสั้นนะครับจำไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยใครจำดีก็ไปเลยนะครับ พูดอ้างมาเลยกฎหมายอย่างเงี้ยครับมาตราที่นู่นนี่นั่นก็ว่าไปอย่างเงี้ย ทีนี้ พันธุเนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์วงตระกูลเอ่อถ้าเรียกว่าเผ่าพันธุ์วงตระกูลมันจะดูแปลกเนาะแต่เอาเรียกว่าเป็นวงศาคณาญาติเราแล้วกันเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าเราเกิดมาเป็นปู่ย่าตายายคนนี้มีลุงป้าน้าอาคนนี้มีพ่อแม่เป็นคนนี้ เราเลือกไม่ได้เราเลือกเกิดไม่ได้จริงไม่จริงเราเลือกว่าจะเป็นลูกคนนี้ไม่ได้ไงดังนั้นเนี่ยพันธุมันสำคัญมันจะต้องมีถ้าใครไม่มีพันธุแปลว่าเราอาจจะโดนแท้งแล้วก็ต้องไปรอชาติหน้าอย่างเงี้ยครับ จริงๆไม่ได้พูดเล่น มัน ถ้าใครมีพันธุแปลว่าคลอดออกมาแล้วมันรอดไงเข้าใจไหมครับถึงมีภพพันธุต้องมีตนุก่อนนะถ้ามีตนุแปลว่ารอดแล้วนะครับเราหายใจเฮือกออกมาแล้วมันก็อยู่ต่อได้ดำรงชีวิตต่อได้เนี่ยเขาเรียกว่าบุคคลละ เป็นคนละอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ใช่ผีไงอะไรแบบนี้ครับก็เลยมีพันธุไงนะครับพันธุคือพันธุกรรมสืบทอดเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันมานะครับมันก็คือเกี่ยวมาอยู่ในปัจจุบันนี้แหละเพราะว่า ภพพันธุน่าจะเป็นภพปัจจุบันนะครับ ทีนี้ ต่ออ่าต่อนะครับภพสุภะสุภะเราเคยพูดไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะแต่จะมาสรุปสั้นๆว่าสุภะเนี่ยคือความสำเร็จคือสุภะแปลตามตัวแปลว่าดีงามหรือความเป็นมงคลนั่นเองครับดังนั้นทุกคนอยากได้ใช่ไหมมงคลชีวิต ความสำเร็จ กับชีวิตของเรา ทุกคนทำอะไรทุกอย่างเนี่ยก็หวังจะประสบความสำเร็จจริงไหม ดังนั้นเนี่ย สุภาพเป็นราศีเมษดีมากคนราศีสิงห์ได้รับพลังจากดวงเมืองกับดวงโลกดีมากครับเพราะว่าราศีเมษเป็นดวงเมืองกับดวงโลกถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่มีความคำว่าช่วยเหลือเราได้มีมักจะมีคนรู้จักที่เป็นผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หนึ่งในราศีนั้นก็คือราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูสามราศีนี้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับที่เราพูดไปคลิปที่แล้วนะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกภพสุดท้ายก็คือภพ ลาภะคือมิถุนมิถุนแปลว่าการพูดการสื่อสาร คุณอยากมีคำพูดที่เป็นโชคเป็นลาภพูดอะไรแล้วได้ลาภนะครับดังนั้นพูดดีไว้นะครับเพราะว่าในทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวพุธเนี่ยคือเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธดังนั้นต้องอ่อนหวานแล้วก็จะได้โชคลาภถ้าคุณพูดแบบ อาจจะพูดตรงเหมือนผมพูดแบบบางทีคนฟังแล้วรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันคนละขอโทษครับมันเป็นคนละ character นะครับเพราะผมไม่ได้เกิดราศีสิงห์และไม่มีดาวในราศีสิงห์ครับดังนั้นเนี่ยราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อะไรไม่มีครับเนาะดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยพูดจาอ่อนหวานไม่ได้นะเพราะว่า พูดแล้วไม่มีโชคมีลาภด้วยนะครับแต่ผมก็ได้โชคได้ลาภจากคำพูดเหมือนกันแต่หมายความว่า ไม่ได้หมายถึงต้องพูดดีไงเข้าใจไหมอ่ะ ทีนี้ วิธีเสริม ราศีบางราศีไม่ได้พูดนะแต่อันนี้จะเสริมให้คนราศีสิงห์ พูดจาไพเราะพูดจาดีต้องหาหยกมาแต่หยกนี้ไม่ใช่หมายถึงหยกที่เป็นประเทศจีนนะถ้าหยกของประเทศจีนโอ้โหแพงเวอร์นะครับเราไม่สามารถซื้อได้หรอกและบางคนก็ไม่เชื่อด้วย ดังนั้นเราทดลองจาก อ่ามันจะมีหยกพม่านะครับแต่พยายามเลือกมันจะมีหยกขาวหยกเขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับ อย่าใช้หยกที่เป็นเลมอนนะเออเลมอนใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นราหูเราต้องใช้หยกที่เป็นสีเขียวเข้มนะครับ ผมก็มีอยู่เส้นหนึ่งแต่ขอโทษที่เอามาให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันวุ่นวายในการหาเนาะแต่เอาเป็นว่า ผมมีอยู่ อาจจะมีสักวันหนึ่งแหละเอามาให้ดูเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใช้สีเขียวจะได้พูดจาหวานๆพูดจาดีแล้วก็ดึงดูดโชคลาภมาให้เพราะว่าราศีมิถุนดาวพุธเป็นดาว ประจำลาภะนั่นเองนะครับก็คือโชคลาภคือ สีเขียวเนาะเอาไปใช้กับทุกๆสิ่งได้ เขียวอ่อนเขียวเข้มได้แต่ห้ามเขียวตองนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ